เรื่องกรรมในพระพุทธศาสนา วันนี้จะ ได้นำมาเรื่องของกรรมในแง่บางมุม มาพูดมาคุย เนื่องจากมีคำถาม มีโยมคนหนึ่งถามว่า ทำกรรมอะไรไว้ ชาตินี้จึงไม่มีไม่มีลูก กรรม เรื่องกรรมนี้นะ เกี่ยวกับ การไม่มีลูกพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร เ เรื่องของกรรมที่เป็นเหตุไม่มีลูกนั้น พระองค์ไม่ได้ตรัสไว้โดยตรงว่า ทำกรรมชนิดนี้ แล้ว เป็นเหตุให้ไม่มีลูก แต่ว่ามีเรื่องราวในอรรถกถาที่ท่าน กล่าวไว้ มี มีเรื่องราว ก็คือเรื่องของโพธิราชกุมาร ส่วนกรรมที่เรา เราทำกรรมอะไรไว้จึงมาในชาตินี้ไม่มีลูกนั้นก็ เป็นเรื่องที่ทราบทราบได้ยากเพราะกรรมนั้นเป็นเรื่องอจินไตย อจินไตยหมายความว่า เราไม่สามารถที่จะคิดได้ คิดหาเหตุหาผลว่าเรา เราประสบ เรื่องนี้เพราะทำกรรมอะไรมาเช่นประสบอุบัติเหตุ เราก็ คิดว่าเราทำกรรมอะไรไว้ จึงมาประสบอุบัติเหตุ เพราะเราไม่มีญาณ ไม่มี อติตังสญาณที่ระลึกชาติได้ เราก็ ไม่สามารถที่จะหวนระลึกได้ว่าเราทำกรรมอะไรไว้ แม้แต่ชาติครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราเกิดเป็นอะไร เรารู้แต่ในปัจจุบันว่าเราตอนนี้เราเกิดเป็นมนุษย์เป็นคน กรรมที่พอจะรู้ได้ก็คือรู้ได้ด้วยการอนุมาน อนุมานตามหลักกรรมที่ว่าทำกรรมอย่างไร ได้ผลอย่างนั้น เหมือนเราหว่านพืช หว่านพืชเช่นใดผลก็มาเช่นนั้น ทำนาผลที่ได้ก็คือได้ข้าวมา ปลูกมะม่วง ผลก็คือได้มะม่วง ก็คือทำกรรมอย่างใดได้รับผลอย่างนั้น นั้นเรา พอจะอนุมานได้ว่าที่เรา ได้รับผลกรรมอย่างนี้อย่างนี้นี้ เพราะว่าเราทำกรรมอย่างนี้มา ซึ่งก็มีตรัสสอนไว้ ว่า คนที่ ทำทานบริจาคทาน ก็จะ สมบูรณ์ มั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง เรื่องตัวอย่างที่เราจะอนุมานได้ว่า เราทำกรรมอย่างนี้ได้รับผลอย่างนี้ ก็คือกรรมที่ประเภทให้ผล ตรงๆ ให้ผลทำกรรมอย่างไรให้ผลอย่างนั้นก็จะยกตัวอย่างเรื่องของ ชนสามจำพวก เป็นเรื่องของภิกษุสามจำพวกที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในธรรมเนียมพุทธกาลนั้น พระภิกษุที่จำพรรษาแล้วเนี่ยเมื่อออกพรรษาก็จะ มาเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะทูลรายงาน ผลของการปฏิบัติของตนของตน เพราะฉะนั้นพระที่ท่านจำพรรษาแล้วออกพรรษาก็ มา มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ภิกษุสามจำพวกนี้ก็เหมือนกันก็เดินทางมา พวกหนึ่งก็เดินทางมา ถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็ชาวบ้านเขาก็นิมนต์ให้ฉัน ไปฉันในบ้านก็คือไปนั่งไปนั่งรอ เขาทำอาหารเพื่อที่จะถวายในขณะที่ รอ กับข้าวอยู่นั้น ทางคนทำอาหาร ก็ใช้ฟืนใช้ไฟ แบบโบราณ ก็ใช้แบบหุงต้มแบบโบราณก็ใช้ฟืน ใช้ฟืนใช้มีเสวียน รองหม้อ เสวียนนี้ก็ทำจากหญ้าคา นะ พอจุดไฟ ทำกับข้าวอยู่ในขณะนั้นไฟมันลุกติดขึ้นมา มีลม พัด ขึ้น ทำให้เสวียนที่รองรองหม้อนั้นปลิวขึ้นไปในอากาศ ในขณะนั้นก็มีกาตัวหนึ่งบินเข้ามา บินเข้ามาก็เอาหัวนั้นสอดเข้าไปในเสวียนเสวียนหญ้าซึ่งกำลังติดไฟอยู่ กานั้นก็ตกมาตาย ต่อ ต่อหน้าภิกษุ ภิกษุก็เห็นเหตุการณ์อย่างนั้นก็ รู้ว่ากาตัวนี้ ช่างเป็นเรื่องอัศจรรย์เหลือเกินซึ่งบินอยู่บนฟ้า แต่ว่าเสวียนหญ้าซึ่งลุกจากเตาไฟ ลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วไป เข้ากับคอของกาได้อย่างพอดีทำให้กานั้นถูกไฟคลอกตกลงมาตาย ภิกษุทั้งหลายก็คิดว่ากรรมกาตัวนี้ทำกรรมอะไรไว้ ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ไม่มี อติตังสญาณคือคือไม่มีญาณที่ระลึกชาติได้ก็ต้องไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ทูลถามว่า กาตัวนี้ในอดีตชาติเคยทำกรรมอะไรไว้ ภิกษุอีก กลุ่มหนึ่ง ก็เดินทางเดินทางเรือ เดินทางเรือสมัยก่อนก็อาศัยพ่อค้าเรือบ้างพ่อค้าเกวียนบ้างในการเดินทางภิกษุก็มาโดยทางเรือ ในขณะที่เรือของพ่อค้า แล่นมา ได้สักระยะหนึ่งเรือก็หยุดแล่น เมื่อเรือหยุดแล่นเนี่ยคนในสมัยสมัยก่อนเขาก็หาเหตุไม่เจอว่าทำไมเรือมันหยุดโดยที่ไม่มีสาเหตุ ความคิดของเขาในสมัยนั้นก็ก็คิดว่า บนเรือเนี้ยคงจะมีคนไม่ดีที่เรียกว่าคนกาลกินี อยู่บนเรือนี้ เพราะนั้นเราต้องหาคนกาลกินีให้เจอ แล้วก็ กำจัดออกไปเพื่อให้เรือมันแล่นไปได้ ด้วยวิธีจับจับสลากทำสลากขึ้นมา นะว่าสลากคนกาลกินีนั้นจะไปตกที่ใครคนนั้นก็จะต้องถูกกำจัดไปเพื่อให้เรือนั้น แล่นไปได้ ปรากฏว่าจับสลากรอบแรก สลาก ก็ไปตก อยู่ที่ภรรยาของของนายเรือ คนในเรือก็ด้วยความเคารพนายในเรือก็ให้จับสลากใหม่ จับสลากครั้งที่สองครั้งที่สามสลากนั้นก็ตกไปที่ภรรยาของของของนายเรือเหมือน ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ในเรือก็เห็นว่า ทุกคน ต้องมาตาย ด้วยด้วยภรรยาของเราคนเดียวไม่ได้เพราะนั้น ต้องเสียสละ เสียสละทำไงก็คือ จับภรรยาถ่วงน้ำ นะจับภรรยาถ่วงน้ำ เสร็จแล้วพอ เอาภรรยาถ่วงน้ำไปแล้วเรือมันก็แล่นไปได้ตามปกติซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ ภิกษุที่อยู่บนเรือก็ไม่สามารถที่จะห้ามได้เพราะนี่มันคือกรรม ก็เพียงว่าปลงสังเวชแล้วก็คิดอยู่ในใจว่า ผู้หญิงคนนี้ทำกรรมอะไรไว้ชาตินี้จึงมาถูก ถ่วงน้ำ ส่วนเรื่องที่สามก็เป็นเรื่องของภิกษุอีกเหมือนกัน จำนวนเจ็ดรูปเดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้าพอค่ำมืดก็ไป พักแรมในหมู่บ้านแห่งหนึ่งชาวบ้านก็ก็พาไป พักแรมในถ้ำ ในขณะที่พระเข้าไปในถ้ำนั้นประตูถ้ำซึ่งเป็นหิน มันได้เลื่อนมาปิดปากถ้ำโดย บังเอิญหรือว่าเป็นเหตุน่าอัศจรรย์ พอปิดปากถ้ำแล้วเนี่ยคนข้างนอกก็ ก็ออกไม่ได้ พระที่อยู่ข้างในก็ไม่สามารถที่จะดันหินออกได้ ทั้งชาวบ้านทั้งพระที่อยู่ข้างในก็จะพยายามพยายามที่จะ ให้หินที่มันปิดปากถ้ำอยู่เคลื่อนออกให้ได้ก็ไม่สามารถที่จะ ให้มันขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวได้ เวลาผ่านไปเจ็ดวัน ภิกษุอยู่ในนั้นก็อดข้าวอดน้ำ พอครบเจ็ดวันถ้ำนั้นก็กลิ้งออกเองโดย อัตโนมัติของมัน พระท่านเห็นเหตุอัศจรรย์แล้วตนเองประสบมาเช่นนั้นก็ คิดว่าเราทำกรรมอะไรไว้ ทั้งทั้งเจ็ดรูปนี้ทำกรรมอะไรไว้จึงได้มาประสบชะตากรรมมาถูก ติดอยู่ในถ้ำอย่างนี้ ก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ก็คงต้องไปถามพระพุทธเจ้า ทีนี้พระทั้งสามพวกนั้นพอมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ในคราวเดียวกัน ก็ทูลถามปัญหาของแต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มว่า ในระหว่างที่เดินทางมานั้นประสบกับเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อยากทราบว่า กาที่บินมาถูกไฟคลอกบนอากาศตกมาตายกาตัวนี้ทำกรรมอะไรไว้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอดีต อดีตชาติของกาตัวนี้เป็นชาวนา กำลังฝึกโคไถนาอยู่ โคตัวนี้มันเป็นโค ที่ดื้อ ฝึกไปฝึกไป มันเดินได้หน่อยเดียวแล้วมันก็นอนเดินได้หน่อยเดียวแล้วมันก็นอน มันไม่ยอมให้ฝึก ชาวนาก็เกิดความโกรธขึ้นมา เอาฟางมาถม ถมวัวตัวนั้นแล้วก็เผาทั้งเป็น ทำให้วัวตัวนั้นตายไป ด้วยกรรมตัวนั้น ตามมาให้ในชาติปัจจุบันนี้ ชาวนาก็เกิดมาเป็น เป็นกา แล้วก็มาประสบกับชะตากรรม ก็คือถูกไฟ คลอกตาย ส่วนภิกษุ ที่มาโดยทางเรือ ก็ทูล รายงานว่าได้ประสบเหตุการณ์อย่างนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกถ่วงน้ำเธอทำกรรมอะไรไว้นะพระเจ้าก็ตรัสว่าอดีตอดีตชาติ ของเธอนั้นเธอได้ฆ่าสุนัขตัวหนึ่ง สุนัขนั้นเป็น เป็นอดีตสามี ตายไปแล้วไปเกิดเป็นสุนัข ด้วยความเสน่หา ในในภรรยาตนแม้จะเกิดเป็นสุนัขแล้วก็ตามผู้หญิงคนนี้ไปที่ไหนมาก็ตามไป ตามไปด้วย ชาวบ้านเห็นก็พากันเยาะเย้ยผู้หญิงคนนี้ก็อับอาย ก็หาวิธีกำจัดสุนัขเพื่อให้มันไม่ต้องตามตัวเอง มีอยู่วันหนึ่งก็เดินไปท่าน้ำ เอาหม้อไปด้วยเรียกสุนัขไปสุนัขก็ดีใจ เจ้านายเรียกก็กระดิกหางเข้าไป ผู้หญิงคนนั้นก็จับหมา เอาเชือกมาผูกไว้ที่คอ แล้วก็ หม้อที่เตรียมมาก็ใส่ใส่ทรายให้เต็ม แล้วก็ ผลักหมาโยนหมา ให้จมน้ำไป นั่นคืออดีตกรรมที่ผู้หญิงคนนั้นทำกรรมไว้มาในชาตินี้จึงถูกถ่วงน้ำตาย ภิกษุอีกเจ็ดรูปอีกพวกหนึ่ง อดีต อดีตชาติเป็นเป็นเด็กเป็นเด็กเลี้ยงวัว มีอยู่ครั้งหนึ่งไปเลี้ยงวัวแล้วไปเจอตัวเหี้ย นะก็ด้วยความคึกคะนองก็พากันไล่จับ เหี้ยมันก็วิ่งเข้ารูเข้าจอมปลวก เด็กก็จับไม่ได้ก็พากันอุดอุดรูไว้ เหี้ยมันก็ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ก็มันก็ อยู่ข้างในรู อดอาหารไม่มีอาหารกิน ผ่านไปหลายวัน เด็กเหล่านั้นก็ ต้อนวัวมาเลี้ยงที่เดิม พอมาต้อนวัวมาเลี้ยงที่เดิม ก็ จำได้ว่า เมื่อเจ็ดวันที่แล้วเราได้ไล่จับสัตว์ตัวหนึ่งก็คือตัวเหี้ยแล้วมันวิ่งเข้าจอมปลวก อุดรูมันไว้ตอนนี้ชะตากรรมมันเป็นยังไงบ้าง ก็ไปเปิด รูดู ตัวเหี้ยก็คลานออกมานะมันมันยังไม่ตาย เพราะอดข้าวแค่ไม่กี่วันก็ไม่ตาย กรรมที่เด็กพวกนั้นคึกคะนองหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่วิ่งไล่จับเหี้ยแล้วมันเข้ารูไป อุดรูไว้ ทำให้มันออกไม่ได้อดอาหารอยู่หลายวัน ด้วยกรรมนั้นส่งผลมาให้ชาตินี้ ภิกษุเจ็ดรูปนั้นเข้าไปในถ้ำ หินมันกลิ้งมาเอง ปิดปากถ้ำไว้ทำให้อดข้าวอดน้ำอยู่เจ็ดวัน ลักษณะกรรมเช่นนี้ก็คือลักษณะที่กรรมตรงๆทำทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นเราก็พอ อนุมานได้ว่า อ๋อเราคงจะเคยทำกรรมอย่างนั้นกรรมอย่างนี้ไว้บางคนเกิดมาขาขาดขาด้วนตาบอดอย่างเงี้ยเราก็อนุมานเอาว่าว่าเราน่าจะทำกรรมชนิดนี้แหละมันจึงให้ผลอย่างนี้มานะ ส่วนเรื่องที่พระองค์ตรัส ถึง กรรมที่ไม่มีบุตรนั้น ตัวอย่างก็เรื่องของ โพธิราชกุมาร โพธิราชกุมารนั้น ท่านมีความประสงค์ที่จะฉลองปราสาท คือสร้างปราสาทชื่อว่าโกกนุทเสร็จแล้วจะฉลอง ก็นิมนต์พระศาสดา กับหมู่ภิกษุสงฆ์มา ฉัน ที่ปราสาท ตกแต่งปราสาท ไว้ปูลาดผ้า ตั้งแต่ประตูแรกของปราสาท เพื่อ ให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ มา เสวย ที่ปราสาทของพระองค์ พอถึงเวลาที่พระเจ้าเสด็จมา โพธิราชกุมารก็รับเสด็จแล้วนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปภายในปราสาท พระองค์ไม่เสด็จเข้าไป แม้โพธิราชกุมารจะทูลอาราธนานิมนต์สามครั้งพระองค์ก็ไม่เสด็จเข้าไป ยังปราสาทตั้งแต่ประตูแรก พระอานนท์เห็นดังนั้นก็ตรัสกับ ทูลกับโพธิราชกุมารว่าให้โพธิราชกุมารนั้นเก็บผ้า เก็บผ้าที่ปูไว้เสีย เนื่องจากพระพุทธเจ้าไม่ทรงเหยียบผ้า โพธิราชกุมารก็เลยเก็บ ผ้าที่ปู จากนั้นก็นิมนต์พระเจ้าให้เสด็จเข้าไป เมื่อพระองค์ฉันเรียบร้อย อนุโมทนา แสดงธรรม มีคาถา ให้โพธิราชกุมาร สดับแล้ว โพธิราชกุมารก็ทูลถาม ว่าเพราะเหตุใดพระองค์จึงไม่ไม่ทรงเหยียบผ้าที่ปูไว้ พระเจ้าก็ตรัสถามว่า พระองค์คิดอย่างไรจึงปูผ้าไว้นะ โพธิราชกุมารก็กราบทูลว่า ถ้า เรา จะได้บุตรหรือธิดา พระพุทธเจ้าจะทรงเหยียบผ้าที่เราปูไว้ แล้วจึงปูผ้า พุทธเจ้าก็ ตรัสว่าเพราะเหตุนั้นเราจึงไม่เหยียบผ้า โพธิราชกุมารก็ทูลถามว่าข้าพระองค์จะไม่มีบุตร หรือธิดาหรือ พุทธเจ้าก็ตรัสว่าอย่างนั้น ถามว่าเพราะเหตุไรพุทธเจ้าก็เลยตรัสเรื่องกรรมในอดีตของโพธิราชกุมารว่า โพธิราชกุมารพร้อมพระชายา อดีตชาตินั้นเป็น เดินทาง โดย ทางเรือ เรือมันก็อับปาง กลางสมุทร คนในเรือนั้นก็ตายหมด นะ สอง สามีภรรยา ก็ขึ้นสู่ ขึ้นไปยังเกาะแห่งหนึ่ง ในเกาะนั้น มีนกจำนวนมากอาศัยอยู่ สามีภรรยาคู่หนึ่งนั้น เมื่อไม่มีอาหารกิน ก็จับเอาก็ไปเอา ฟองไข่ของนกเนี่ยมามาปิ้งกิน นะมาปิ้งกิน เมื่อ ไข่หมดก็ไปเอาลูกนกมากินเมื่อลูกนกลูกลูกนกหมดก็ไป จับ เอาพ่อแม่มันมากินมาปิ้งกิน พระเจ้าตรัสว่าในบรรดาท่านทั้งสองนั้น ถ้าในเบื้องต้นเป็นผู้ไม่ประมาท ไม่ทำกรรมนี้ สัตว์ก็จะอาศัยท่าน เกิด ใน ในตอนต้น ถ้าใน ใน ระยะกลางๆ ท่านทั้งสองไม่ประมาท สัตว์ก็คือ บุตรหรือธิดาก็จะอาศัยท่านเกิด แต่ตอนท้ายๆเนี่ย ก็ทั้งสองคนก็ยังประมาทเพราะนั้น ทั้งชีวิตของพระองค์ก็คือเบื้องต้น ท่ามกลางและบั้นปลายของชีวิตไม่มีสัตว์ที่มาอาศัยเกิดเลย แล้วท่านยังตรัสอีกว่า ท่านทั้งสอง ในครั้งนั้น ถ้าผู้ใดผู้หนึ่ง ไม่ประมาทหรือว่าไม่ทำกรรม นี้ บุตรหรือธิดาจะอาศัยผู้นั้นมาเกิด หมายว่าทั้งโพธิราชกุมารกับพระชายานั้น เมื่อ อดีตการ ที่ติดอยู่บนเกาะนั้นถ้า คนใดคนหนึ่ง ไม่ทำกรรมนี้ บุตรหรือ ธิดาจะอาศัยผู้นั้นมาเกิด แต่ปรากฏว่าทั้งสองคนก็คือทั้ง สามีภรรยาคู่นั้นทำกรรมร่วมกัน ก็คือ เมื่อมันไม่มีอาหารมากินก็ไปเอาฟอง เอาไข่นกมากินจับลูกนกมากินจับพ่อนกแม่นกมากิน เมื่อกรรมนั้นมันผลิตผลให้ผลมาในชาติปัจจุบันนี้ บุตรหรือธิดาจึงไม่สามารถที่จะอาศัยผู้ใดผู้หนึ่งเกิด ทั้ง โพธิราชกุมารและก็พระชายาก็เป็นหมันทั้งคู่ นี่คือกรรมที่ เหมือนกับว่าเป็นกรรมตรงๆก็คือทำกรรมอย่างใดได้ผลอย่างนั้น ด้วยตัวอย่างในครั้งพุทธกาลที่พระองค์ท่าน เอาอดีตการเอากรรมในอดีตมาเล่าให้ให้ฟังว่าที่ไม่มีบุตรหรือธิดาเพราะ ทำกรรมอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เป็นผู้ประมาท ประมาท ถ้าถ้าไม่ประมาทสัตว์ก็คือบุตรและธิดาก็จะมาเกิดในช่วงของ ของช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต อันนี้ก็คือ กรรมที่ทำให้มีไม่มีบุตร เพราะนั้นผู้ที่ไม่มีบุตรก็อาจจะเทียบเคียงเอาหรืออนุมานเอาอนุมานก็คือ เป็นการ คาดคะเน เปรียบเทียบเอาเอาว่า กรรมอย่างนี้น่าจะทำกรรมอย่างนั้นมา เช่นคนแขนขาดขาขาด ตาบอดพิการมาตั้งแต่กำเนิดเราก็อนุมานหรือว่าสันนิษฐานว่าน่าจะทำกรรมชนิดนี้แหละจึงเกิดมาเป็นอย่างนี้ ก็ นำกรรม เรื่องของของกรรมว่าทำกรรมอะไรไว้ จึงไม่มีลูกในปัจจุบัน ก็ ให้ท่าน ผู้ฟังได้เทียบเคียงดู